พี่มิวดูไลฟ์อยู่เหรอดูได้ไงอ่ะโอ้ยอย่าบอกนะว่าพี่มิวเปิดอีกเครื่องนึงแล้วก็ไลฟ์
ใช่จ้า
เฮ้ยมาขอโทรศัพท์หน่อยหนูจะดูไลฟ์พี่มิวบ้างดูคืนดูคืน เฮ้ยพี่มิวอย่าแอบอย่าแอบตอนนี้รู้หมดแล้วเพราะว่า
ใครเขาแอบกันเธอยังไม่มีใครบอกเลยว่าแอบ
ทุกคนฟ้องเฮ้ยมามาหนูขอดูไลฟ์พี่มิวหน่อยหนูจะเอาพี่มิวคืน
อะไรเนี่ยทำไมต้องมาเถียงกันเรื่องนี้ด้วยฮะ
<laughs> พี่มิวแอบดูไลฟ์หนูเหรอหนูจะแอบดูไลฟ์พี่มิวเหมือนกัน เออใช่ทุกคนรู้ไหมว่า เอ้ยจะพูดว่าอะไรนะลืม <laughs> คือ
จะเผาอะไรฉันอีกไม่นะ
inner มาแล้วนะเออใช่ทุกคนรู้ไหม มาจ๋า
เปิดไม่ได้
เปิดไม่ได้หรอทำไมอะพี่มิวปิดไลฟ์เหรอ
ยังไม่ได้ปิดเลย
ไม่
ไม่ไม่ที่เครื่องของ
โหเสียดายอะ อยากดูอะ
เสียดายอะไร พี่ยังเปิดของฟอนต์ได้เลย
ร้องเพลง
นี่มาต้องกดอันนี้
อ่า ไม่ได้
โอ้ทุกคนหนูจะบอกว่าหนูอะ
ทำไมดูไม่ได้อะเสียใจอะ
สงสัยเมมจะเต็ม
จะมาไลฟ์
เสียใจอะ
เอ้ยไม่ใช่จะมาไลฟ์ใช่ละจะมาลดความอ้วนอย่างจริงจังนะคะทุกคนอาทิตย์ที่แล้วว่าน้ำหนักขึ้นมาตั้ง2
นั่นสิทำไมเราเปิดไม่ได้ล่ะฮะ
โลเพราะว่า ทั้งสอบทั้งซ้อมนะคะกินไม่ยั้งเลย ก็เลย แทบจะเป็นชีทมันอยู่แล้วแล้วจะกลับมาลดอย่างจริงจังนะคะ
ตอนนี้ช่วงแบงค์แล้ว
แต่ว่าก็ออกกำลังกายไม่ได้
ไม่รู้จะพูดอะไร
เพราะว่าเจ็บขา
ร้องเพลง โอ้ยไม่เอาอะร้องเพลงเหนื่อยละ ฮะพี่มิวโวยวายอะไรอะ
ยังไม่ได้โวยวายอะไรเลย
ไหนหนูขอลองดูได้ไหม
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
มาม่าจะโหลดเลย
ฟอนผู้พยายามจะมาป่วนไลฟ์หนูบ้างนะคะแต่ว่าเสียใจด้วยยังทำไม่ได้
โหมาลงทุนมากมาจะโหลดเครื่องใหม่เลย โหลดลงเครื่องใหม่ นั่งนิ่งไปก่อนเฮ้ย